น้องกรุงเทพมหานครพี่น้องอีสานคนบ้านเฮาขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง เดินทางเป็นแห่งใจกันขึ้นของเมื่อนี้ครับ ขอบคุณทีมงานพระประแดงโปรโมชั่น สอบเอกหมอลำใจเกินร้อยครับได้มีโอกาสนำผลงานการแสดงมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับ ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกนาย ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับบริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์จำกัดสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์และการตลาดทุกประเภทเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ เทลครีมสีจานครีมที่เธอต้องมีช่วยให้ผิวชุ่มชื้นยาวนานเจ็ดสิบสองชั่วโมง บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพของเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคุณครับ
มองมองมองสายตาแลจ้องหลักมองภาษาเล่นกันทุกเมื่อไม่เบื่อคำว่าเล่นกันทุกวันดีใจเห็นกันละมานานเท่าไรจ้าเห็นกันละมานานเท่าไรเธอสอนรักปักตรงในหัวใจของพี่ดูสิเต้นดังตึกตักตึกตักตึกตักชักทำไม่ใช่ก็ไหวก็วนเหมือนมันคนละทุรนทุรายมองมองมองสายตาแลจ้องหลักมองภาษาเล่นกันทุกเมื่อไม่เบื่อคำว่าเล่นกันทุกวันดีใจเห็นกันละมานานเท่าไรจ้าเห็นกันละมานานเท่าไรเธอสอนรักปักตรงในหัวใจของพี่ดูสิเต้นดังตึกตักตึกตักตึกตักชักทำไม่ใช่ก็ไหวก็วนมันมันคนละทุรนทุรายไปเห็นซ้อนฟังของเจ้าเด้อ เด้อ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 นางเด้อ แม่นอย่างเด้อสิมาเกียดกันทางไอ้บ่แค่ย้อนหักแห่แนวแน่ใจชายบ่ลวงเกินบ่ทำลายความเดือดเผาวางเคียงเจ้ากินดอกจะแต่งคำแพงก็อยากหาไว้แต่งนางรักจริงวางแต่งน้องสาวไม่ลวงหลอกเจ้าให้เราให้ร้อนลงปากกัดใจยอดดิ่งจักเหมือนน้ำกลิ้งอยู่บนใบบอนสามวันวางเล่นดนตรีหากน้องนารีเปลี่ยนใจเสียก่อนความรักของเจ้าทำไมเหมือนฟางใช้ไฟไม่หมดแน่นอน จะมาลูกใจแต่ก่อนรักกับน้ำงอนต้องนอนปวดใจไปได้น้องเป็นคนจอกเจ้าก่อนไปได้น้องเป็นคนจอกเจ้าก่อนจะได้จอดจากอายไปนอนสอนบุญเขาแม่นแม่เจ้าเป็นสู่ปล่อยเลือผัวจังเลยมาลงตัวให้พี่ใจผู้เฒ่าย้ำของเจ้าไปสดใสอ่องตองย้ำของเจ้าไปสดใสอ่องตองเสเขาแล้วดอกยังมีทองเสริมสีงูแบบนี้ใครที่สิทนไปย้อนลบคนอุบายจะได้มานอนกลุ่มลมนักน้ำน้ำตาไหลนองที่ลมสมปองมีท้องมีสายน้องเองว่าสุขเอาแต่สนุกมาเลยอุกหัวใจเพียงเกลือและให้กินคนทำเพียงเกลือและให้กินคนทำยิ่งทุกข์ปัญหารวดเร็วเกินไป หากว่าแค่พ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่เสียอกเสียใจอับอายและใครนะคนเขายินดาจะเอาหน้าไว้ไหนพี่เองก็ได้แต่ใจพี่เองก็ได้แต่ใจน้องมองทำไปเรื่องประเพณีขยาที่เป็นแนวนี้แนวคุณสักทีคนไปที่ทาพักให้เขาให้เมืองนาดินพาให้ลำเอียงเอียงขันไปก็ยังให้หูวงเอียงขันไปก็ยังให้หูวงขาดทำนกจะเอียงองค์อินเซินมีข้างไปเวิร์นที่เดินกลุ่ม ที่เดินกลุ่ม โบมือสวดเป็นกำลังใจให้แน่ ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณเสียงปรบมือรางวัลน้ำใจรอยยิ้มนำใจแม่เตียนดีงามของพี่น้องทุกๆท่านที่เสียสละเวลามีค่ามาสนับสนุนมาเบิงหมอลำใจเกินร้อยในมื้อนี้ครับขอบพระคุณเจ้าของสถานที่นะครับขอบพระคุณพระประแดงโปรโมชั่นผู้จัดคิวดีๆให้โอกาสกับหมอลำใจเกินร้อยสำหรับค่ำคืนนี้ครับหวังว่าพี่น้องที่ได้รับความสุขกลับขึ้นไปมองใดบดีให้พี่น้องแนะนำมากมองใดดีให้พี่น้องย่องเติมมื้อนี้ได้มีโอกาสมามวนน้ำกันกับหมอลำใจเกินร้อยขอให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมีเงินล้านเงินสิบล้านในกระเป๋าได้โบนัสหลายๆเด้อ เอาบ่มีหยังตอบแทนนอกจากเสียงเพลงเสียงลำช่วงเตยล่าครับเริ่มจากผมก็แล้วกันครับเกี่ยวข้าวคอยนางครับ